ท่านประธานที่เคารพ ดิฉันจิราพร สินธุไพร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดร้อยเอ็ดเขตห้าพรรคเพื่อไทยค่ะ ดิฉันขอขอบคุณท่านประธานนะคะที่ให้โอกาสดิฉันได้ร่วมอภิปรายญัตติด่วนเรื่องขอให้สภาผู้แทนราษฎรพิจารณาเห็นชอบและแจ้งให้คณะรัฐมนตรีดำเนินการให้มีการออกเสียงประชามติเพื่อสอบถามความเห็นของประชาชนต่อการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ซึ่งดิฉันต้องเรียนว่าในหลักการใหญ่ค่ะดิฉันเห็นด้วยที่จะให้มีการทำประชามติและเห็นด้วยอย่างยิ่งที่จะให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ให้เป็นประชาธิปไตย อย่างไรก็ดีค่ะดิฉันมีข้อสังเกตต่อการเสนอญัตติด่วนฉบับนี้ซึ่งมีการกำหนดคำถามว่าท่านเห็นชอบหรือไม่ว่าประเทศไทยควรมีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ทั้งฉบับแทนที่รัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ฉบับปัจจุบันโดยสภาร่างรัฐธรรมนูญสสรที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชน ซึ่งคำว่าการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ทั้งฉบับ มีข้อสังเกตว่าอาจจะขัดกับคำแถลงนโยบายของรัฐบาลต่อรัฐสภาเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งมีพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลซึ่งในหน้าที่ หก มีรายละเอียดรายละเอียดนะคะของนโยบายเร่งด่วนสุดท้ายระบุว่าการแก้ปัญหาความเห็นต่างในเรื่องรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เพื่อให้คนไทยได้มีรัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตยมากขึ้นโดยยึดรูปแบบการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและไม่แก้ไขในหมวดพระมหากษัตริย์ซึ่งอยู่ในหมวดสองของรัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ยิ่งไปกว่านั้นค่ะถ้าเราไปดูในคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ สี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้มีคำวินิจฉัยแบ่งเป็นสองระดับสามลักษณะโดยในระดับที่หนึ่งสำคัญมากค่ะกำหนดให้การแก้ไขเป็นไปได้ยากมากอาทิมาตรา สองร้อยห้าสิบห้า ซึ่งบัญญัติว่าการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญที่เป็นการเปลี่ยนแปลงการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขหรือเปลี่ยนแปลงรูปแบบของรัฐจะกระทำมิได้ซึ่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยวางหลักไว้ว่าห้ามมิให้มีการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญตรงส่วนนี้โดยเด็ดขาด ดังนั้นจึงอาจถือว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ สี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ช่วยตอกย้ำว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยยกเว้นหมวดหนึ่งและหมวดสองเป็นการจะเป็นการลดแรงเสียดทานทำให้การแก้ไขรัฐธรรมนูญปลอดภัยที่สุดและเอื้อให้การแก้ไขรัฐธรรมนูญสามารถนำไปสู่ความสำเร็จได้มากยิ่งขึ้น ท่านประธานที่เคารพคะการแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยยกเว้นหมวดหนึ่งและหมวดสองก็ไม่ได้ทำให้การแก้ไขรัฐธรรมนูญไร้ความหมายแต่อย่างใด เพราะถ้าเราสามารถผลักดันให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญเกิดขึ้นได้เมื่อไหร่ สสรที่จะเป็นตัวแทนเข้าไปแก้รัฐธรรมนูญสามารถเข้าไปแก้ไขหมวดที่เหลือได้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเนื้อหาที่หลายฝ่ายมองว่าเป็นกลไกที่ถูกฝังไว้ในรัฐธรรมนูญเพื่อสืบทอดอำนาจหรือรักษาอำนาจของคนที่เชื่อมโยงกับระบอบเดิมไม่ว่าจะเป็นอำนาจของวุฒิสภาที่มาจากการแต่งตั้งที่มาขององค์กรอิสระต่างๆยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี สสรก็สามารถเข้าไปพิจารณาแก้ไขได้ค่ะ นอกจากนี้ค่ะคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ สี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยังทำให้เกิดประเด็นที่ต้องถกกันต่อว่าสรุปแล้วการจัดทำประชามติต้องทำกี่ครั้งกันแน่จะเป็นสองครั้งหรือสามครั้งซึ่งในส่วนนี้เราต้องการความรอบคอบและรัดกุมเพราะหนึ่งค่ะการทำประชามติแต่ละครั้งต้องใช้งบประมาณไม่ต่ำกว่า สามพัน ถึง ห้าพัน ล้านบาท สองค่ะการทำประชามติครั้งนี้ไม่ได้ง่ายเหมือนสมัยที่เราจะทำรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เพราะการทำประชามติรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ระบุว่าต้องทำแบบ double majority คือเสียงข้างมาก สอง ระดับ ระดับที่หนึ่งค่ะประชาชนที่มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งต้องเกินครึ่งของผู้มาใช้สิทธิ์ ซึ่งแม้ว่าที่ผ่านมานะคะสถิติการใช้สิทธิ์ทำประชามติในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ มีคนออกมาการทำประชามติประมาณ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ การทำประชามติปี หกสิบ คนออกมาประมาณ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็เกินครึ่งหนึ่งของผู้มาใช้สิทธิ์ และในระดับที่สองค่ะก็คือการทำประชามติต้องได้เสียงข้างมากของผู้มาใช้สิทธิ์แต่ว่าบรรยากาศของการแก้ไขรัฐธรรมนูญในปีนี้กับเมื่อหลายปีก่อนมันไม่เหมือนกันนะคะ ดังนั้นค่ะการกำหนดคำถามการดำเนินการจะส่งผลอย่างยิ่งนะคะต่อผลลัพธ์การทำประชามติในครั้งนี้ซึ่งเราต้องดำเนินการอย่างรอบคอบเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดสถานการณ์ที่การทำประชามติไม่ผ่าน ท่านประธานที่เคารพคะด้วยเหตุผลรายละเอียดที่กล่าวมาจะเห็นว่าการออกแบบการทำประชามติมีความละเอียดอ่อนทั้งในแง่ของงบประมาณและต้องคำนึงอย่างรอบด้านว่าการทำประชามติจะผ่านเนี่ยต้องทำอย่างไรคำถามต้องถามแบบไหนและต้องทำกี่ครั้งเพื่อให้มีความรอบคอบและให้การแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้ที่ถูกขนานนามว่าเป็นเหมือนค่ายกลแก้ไขได้ยากมากให้เราสามารถทะลวงค่ายกลนี้แล้วก็แก้ไขได้สำเร็จท่ามกลางความเห็นที่แตกต่างกันมากมายหลายประเด็นดิฉันจึงสนับสนุนแนวคิดของรัฐบาลที่ให้มีการตั้งคณะกรรมการเพื่อพิจารณาศึกษาแนวทางในการทำประชามติเพื่อแก้ไขปัญหาความเห็นที่แตกต่างในเรื่องรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งเราอาจจะต้องเสียเวลาเพิ่มอีกเพียงเล็กน้อยเพื่อศึกษาให้รอบคอบเพื่อให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญให้สำเร็จเป็นจริงตามที่ได้สัญญาไว้กับพี่น้องประชาชน ซึ่งจากการแถลงของคณะกรรมการชุดนี้ค่ะได้มีการประชุมนัดแรกไปแล้วเมื่อวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และมีการตั้งอนุกรรมการสองคณะคือ คณะที่หนึ่งคือคณะอนุกรรมการศึกษาแนวทางการทำประชามติให้สอดคล้องกับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญและกำหนดว่าต้องทำประชามติสองครั้งหรือสามครั้งกันแน่ค่ะชุดที่สองค่ะเป็นคณะอนุกรรมการนะคะรับฟังความเห็นจากกลุ่มอาชีพต่างๆเกี่ยวกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญซึ่งขณะที่เรากำลังถกญัตติประชามติอยู่นี้ค่ะในวันนี้คณะอนุกรรมการทั้งสองคณะกำลังมีการประชุมนัดแรกค่ะโดยคณะกรรมการวางเป้าหมายใหญ่ที่จะได้ข้อสรุปทั้งหมดภายในสิ้นเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็คืออีกไม่กี่เนี่ยค่ะอีกไม่กี่วันกี่เดือนเนี่ยค่ะแล้วก็จะมีการทำประชามติในช่วงไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นหมายความว่าเหลือเวลาไม่กี่เดือนประเทศไทยจะเริ่มเข้าสู่โหมดการรณรงค์ทำประชามติทั้งประเทศค่ะ สุดท้ายนี้ค่ะ ตั้งแต่มีการอภิปรายมาค่ะดิฉันยังไม่เห็นว่ามีสมาชิกท่านไหนลุกขึ้นอภิปรายว่าไม่เห็นด้วยกับการทำประชามติเพื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญและถ้าถามว่าถ้ามีพรรคการเมืองไหนที่อยากแก้ไขรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มากที่สุดดิฉันมั่นใจว่าพรรคเพื่อไทยจะเป็นพรรคอันดับต้นๆค่ะที่อยากแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้อย่างแน่นอนแต่เมื่อดิฉันได้พิจารณาคำถามประชามติที่กำหนดในญัตตินี้ทำให้เห็นว่ายังมีรายละเอียดที่ทำให้เกิดข้อคิดเห็นที่แตกต่างกันอยู่มากซึ่งหากวันนี้จะมีมติออกมาว่าดิฉันไม่เห็นด้วยกับญัตติด่วนฉบับนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าดิฉันไม่เห็นด้วยกับการทำประชามติหรือไม่เห็นด้วยกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญแต่ดิฉันไม่เห็นด้วยกับเพราะว่ามีข้อกังขาต่อคำถามการทำประชามติที่ระบุไว้ดังรายละเอียดที่ฉันได้อภิปรายไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะ อย่างไรก็ดีค่ะดิฉันคิดว่าวันนี้เป็นนิมิตหมายอันดีที่สภาผู้แทนราษฎรได้มีการถกกันถึงญัตติการออกเสียงประชามติเพื่อให้มีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ซึ่งตรงตามนโยบายของรัฐบาลที่นำโดยท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินดิฉันเห็นว่าความเห็นของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทั้งฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลที่ได้อภิปรายกันอย่างกว้างขวางในวันนี้ควรจะถูกรวบรวมส่งไปยังรัฐบาลค่ะเพื่อส่งต่อไปยังคณะกรรมการประชามติซึ่งขณะนี้มีการเปิดรับฟังความเห็นจากทุกภาคส่วนอยู่แล้วข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งทำให้เสียงของทุกภาคส่วนได้มีส่วนร่วมในการออกแบบการทำประชามตินำไปสู่เป้าหมายใหญ่คือการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับต่อ